ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ที่ได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้ ตลอดจนอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีจิตศรัทธา ที่ได้ร่วมกันในการปันน้ำใจ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ เสนาที่บางบาน หรือตลอดจนวัดพระงาม ที่เรามีความตั้งใจในครั้งนี้ เนื่องจากเราเห็นพี่น้องประชาชนของเราได้รับความเดือดร้อน เราจึง มีความตั้งใจที่จะไปช่วยเหลือ แม้ว่าสิ่งที่เราทำอาจจะเป็น สิ่งที่เล็กน้อย แต่เราก็มีความตั้งใจที่จะ มอบน้ำใจให้กับพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนทุกๆคน เหมือนดังภาษาบาลีที่ได้กล่าวไว้ว่าทัทมโนปิโยโหนติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก วัดอินทาราม ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ผู้ประสบอุทกภัยได้รับความเดือดร้อน การที่เราได้มาในครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับความ เมตตา อนุเคราะห์ ได้รับความช่วยเหลือ จากอุบาสกอุบาสิกา ตลอดจนพระอาจารย์ หลายๆ รูปหลาย ๆ ท่าน ที่ท่านได้เมตตาในการที่ได้นำสิ่งของไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม ไม่ว่าจะเป็นมาม่า ตลอดจนปลากระป๋อง ได้มามอบให้กับ ผู้ประสบอุทกภัยทุกๆท่านนะครับ ในโอกาสนี้อาตมาก็เชื่อเหลือเกินว่าอีกไม่นานในทุกๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นเขตบางบานก็ดี หรือในรอบกรอบเมืองก็ดี ก็จะกลับคืนสู่สภาวะปกติโดยไวดังนั้นเราจะผ่านพ้นวิกฤต ต่างๆ ไปด้วยกันอาตมาเชื่อเหลือเกินว่าอีกไม่นานพวกเราทุกคนนั้นเนี่ยก็จะผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปด้วยกันขอเจริญพร